ฮับฟังรายการธรรมาภิวัฒน์ ดำเนินรายการโดยท่านพระสาธิต ธีรปญฺโญ สถาบันธรรมาภิวัฒน์ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง เป็นประจ๋ำทุกวันอังคาร สัญญาณท่านพร้อมแล้ว นิมนต์ครับ
ครับผม กราบถวายความเคารพ <coughs> พระเถรานุเถระ ครูบาสังฆะตี้เคารพอย่างสูงทุกรูป เจริญสุข สวัสดีสาธุชนท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน สำหรับสาธุชนท่านผู้ฟังตี้หื้อเกียรติฮับฟังรายการธรรมาภิวัฒน์ อันเป๋นรายการวิทยุเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาสังคม รายการนี้รับผิดชอบโดยอาตมาภาพ พระสาธิต ธีรปญฺโญ ประธานมูลนิธิธีรปญฺโญ ตั้งอยู่ ณ ตี้พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัฒน์ บ้านสบเติ๋น ตำบลสบป้าด อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง รายการนี้ออกอากาศทุกวันอังคาร ตั้งแต่เวลาตี 5 ไปจ๋นเถิง 7 โมงเมื่อเจ๊า ผ่านตางสถานีวิทยุเพื่อการ สถานีวิทยุในเครือข่าย สถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชา ซึ่งมีอยู่หลายคลื่น <coughs> หลายสถานี หลายจังหวัด ออกอากาศผ่านตางเฟซบุ๊กไลฟ์ ซึ่งเป๋นไลฟ์สดของสถานีวิทยุวัดฝายหิน บันทึกเทปเอาไปออกอากาศผ่านตางสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R Radio Network FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ ของวิทยาลัยเทคนิค กฟผ. แม่เมาะ ทุกวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 8 โมงเมื่อเจ๊าเป๋นต้นไป และ <coughs> เอาไปออกอากาศผ่านตางเพจของมูลนิธิธีรปญฺโญ ซึ่งช่องทางสุดท้ายตางหลังนี้ท่านผู้ฟังสามารถไปติดตามรับฟังย้อนหลัง ไปก๊อปปี้ลิงก์ ไปคัดลอกลิงก์นะ ส่งแชร์เอาไปหื้อกับญาติธรรมตังหลาย หื้อได้ยินได้ฟังกั๋นได้แถมตวย ท่านผู้ฟัง ในวันนี้เฮาเข้าสู่บรรยากาศของฤดูฝนอย่างเต็มตี้แล้วนะ ตั้งแต่วันตี้ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ปี๋นี้ฝนแฮงท่านผู้ฟัง ตั้งแต่วันตี้ 15 มาก็ตกนะ ก็ลงมาจ๋นเถิงปัจจุบันนี้เนาะ ก็แม่แรงนะ วันละน้อย วันละน้อย หลายพื้นตี้มีปัญหานะ อาตมาภาพก็เตือนประจ๋ำนะ เพื่อหื้อท่านผู้ฟังได้ป้องกั๋นไว้ แล้วก็ได้ระมัดระวังตั๋วเอง โดยเฉพาะดินโคลนถล่ม น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่งนะ หลายพื้นตี้ ในวันนี้ก็มีตี้อำเภอแม่ทา จังหวัดละปูน มีน้ำท่วมเข้าพื้นตี้ แล้วก็แหมหลายๆ พื้นตี้ ที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัฒน์เหมือนกั๋นท่านผู้ฟัง 2 วันนะฮะ ตกติดต่อกั๋นจ๋นกระทั่งน้ำนะ เอาเศษไม้นะมาขวางสะพาน ก็เลยทำหื้อน้ำไปบ่ได้ ทีนี้เมื่อน้ำไปบ่ได้ มันก็จะเบี่ยงออกตางข้างนะ ไปควัดเอาถนน <laughs> นะ ตี้ลุประจ๋ำอะ ทุกปี๋หน้าฝนเนี่ย ทะลุทะลวงไป แต่ว่านี่ก็ดีมีท่าน สส. นะ ชลธานี เชื้อน้อย สส. เขต 3 พรรคประชาชน มีท่าน สจ. นะ มีนายกองค์การบริหารส่วนตำบล มาจ้วยกั๋นเอากิ่งไม้ออกนะฮะ มีปี้น้อง อบต. อย่างตวย มันก็เป๋นก๋านแก้ปัญหาได้ชั่วคราวเนาะ ก็กึ๊ดกั๋นไว้ว่าอนาคตตังหน้าเนี่ยคงจะต้องยกสะพานขึ้นนะ ก็คือรื้อสะพานเก่าออก เพราะว่าสะพานเนี่ยมันต่ำ แล้วก็ตี้สำคัญตี้สุดมันมีปูนตี้มันเป๋นเอ็นก๋าง เอ็นก๋างหลายหลายอันเป๋นช่องเป๋นช่อง ก็คือบล็อกคอนเวิร์ตอะนะฮะ เอามาต่อกั๋น ก็เลยทำหื้อไม้มันไหลไปบ่ทั่วบ่เถิง ไหลไปบ่ได้นะฮะ ก็ใจ๊งบเยอะอยู่ท่านผู้ฟังนะฮะ ก็ต้องผ่อกอยกั๋นไปตังหน้า แต่ว่าเบื้องต้นนี่ก็ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะ นี่ก็เป๋นเรื่องฟ้าฝน เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังต้องระมัดระวังเนาะ ท่านใดตี้อยู่ฮิมดอยก็ต้องระวังดินโคลนถล่ม ดินสไลด์นะ น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง ปี้น้องตี้อยู่มีบ้านใก้แม่น้ำลำคลอง <coughs> ต้องระมัดระวังนะ แล้วก็วันนี้ต้องสารภาพกับท่านผู้ฟังว่าบ่ค่อยเต็มร้อยนะ บ่ค่อยสบายนะฮะ <coughs> ป่วยมาได้ 2 วันนะ ก่ำลังสันนิษฐานว่าอาจจะเป๋นเพราะโควิด <laughs> นะ รู้สึกว่าปวดหัวนะฮะ แล้วก็ท้องเสียโน่นนี่นั่นหลายอย่างนะ บ่ค่อยมีแฮงเต้าใด 2 วันมาแล้วนะ ถ้าเป๋นฆราวาสจาวบ้านนะ เปิ้นก็จะบอกว่าเป๋นขาลง <laughs> เป๋นขาลงแต๊ๆ อย่างนี้นะ โอ้ วันก่อนเนี่ย ท่านผู้ฟัง วันตี้ 16 ตี้ผ่านมา อาตมาภาพเดินทาง จากกรุงเทพมหานครไปประชุมมานะ ก็นั่งรถไฟนะ เพราะว่าเครื่องบินมันบ่ได้เวลาของมันในการประชุม นั่งรถไฟมาถึงลำปางตี 5 นะฮะ คือละอ่อนมาฮับ ละอ่อนก็มาฮับประมาณ 6 โมง นะ รอตี้สถานีรถไฟ 1 ชั่วโมง หลังจากกลับจากสถานีรถไฟ ผ่านหน้าศาลากลางจังหวัดลำปาง ทีนี้มันจะเป๋นลิ่งนะ มันจะเป๋นทางชันลงไปนะ ลงลิ่ง <laughs> ดอยพระบาท เปิ้นฮ้องว่าดอยพระบาท ปรากฏว่ารถนะ ยนต์นะ มันดัง ท่านผู้ฟัง ดังคัวนี่นะฮะ น่าจะเพลาหักหรืออะหยังหักสักอย่างทางใต้ ก็ทำหื้อรถสั่น นะ รถสั่น อาตมาภาพมีสติก็เลยเอามือนะไปจับพวงมาลัย ตี้ขะโยมก่ำลังขับ บอกขะโยมว่าตั้งสติหื้อดี ผ่อนรถลงแล้วก็บ่ต้องเบรกแฮง ก้อยๆ เลียเบรกไว้ มันไปอย่างอี้นะ ก็หิมคว่ำจนหินผาข้างทางตกลงไป ก็มองว่า เออ ชีวิตเฮานี่มันบ่แน่นะฮะ หลังจากนั้นก็ค่อยๆ ประคองรถไปเรื่อยๆ จ๋นกระทั่งเถิงอู่ซ่อมรถตี้อำเภอแม่เมาะ ก็เอาเข้าไปจอดละไว้หน้าอู่ซ่อมรถนะฮะ แล้วก็หื้อโยมเปิ้นมาฮับนะ แม่เจ๊าก็กลับเข้าวัดก็ประมาณเกือบ 9 โมงนะฮะ ก็ผ่านความต๋ายมา <laughs> แต่มองเป๋นเรื่องปกติเนาะ แต่ถ้ามุมนึ่งคือถ้าบ่มีสติเนี่ยนะ ก็คงจะบ่อยู่ละนะฮะ คงจะไปละ <laughs> อันตรายพอสมควรนะฮะ เพราะรถมันเก่า แต่ว่านี่ตั้งใจ๋ว่าจะไปกราบหลวงปู่ วัดดอยม่อนจอมผ่อ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเจียงฮายนะ พอดีรถลุนะ บ่ฮู้ว่าศาลาเปิ้นจะซ่อมเมินแค่ไหนอย่างใดก็ละไว้หั้นนะ ก็เลยบ่ได้ไปไหนตางใดเลยนะฮะ ช่วงนี้ แล้วก็ประกอบกับเป๋นไข้ตวยนะ ท่านผู้ฟัง ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาสาระนะ ในวันนี้ <coughs> มีข่าวก๋านกุศล แล้วก็มีข่าวบุญนะฮะ ข่าวก๋านกุศลสองข่าว ข่าวแรกเนี่ย บ่าเดี่ยวนี้สถาบันธรรมาภิวัฒน์ เป๋นหน่วยประจ๋ำจังหวัดลำปาง สภาองค์กรของผู้บริโภคนะ ฮับเรื่องร้องเรียนท่านผู้ฟังตี้มีปัญหาเดือดร้อนนะ เรื่องก๋านบริโภคเก้าด้านนะฮะ ท่านใดตี้บริโภคสินค้าและบริการอยู่แล้วมันบ่ได้ดังใจ๋ มันบ่ใจ้ตี้ใจ้ตาง เดินเจอของป๋อม ใจ๊แล้วบ่ดีอย่างเงี้ยเนาะ นะ รถราอะหยังต่างๆ ตวย สินค้าทั่วไปตวยอะ รวมไปจนถึงก๋านส่งของตวย อย่างตวยอะ สามารถ <coughs> มาร้องเรียนได้ท่านผู้ฟังตี้สถาบันธรรมาภิวัฒน์ หน่วยงานประจ๋ำจังหวัดลำปางนะ สภาองค์กรของผู้บริโภคนะฮะ สำนักงานอยู่ตรงไหน สำนักงานก็อยู่ตี้ก่อนจะถึงสะพานข้ามแม่น้ำวัง ตรงต้าบ่าโอนะ ตรงป่าไม้หรือว่าวัดประตู๋ต้นผึ้งนะ ไปตางนั้น ตรงข้ามกับร้านตาปินโหล ร้านสุกี้ตาปินโหลนะฮะ ท่านผู้ฟังสามารถไปร้องเรียนตี้หั้น ไปปรึกษาหารือตี้หั้น เฮามีทนายนะ มีเจ้าหน้าที่นะ ดูแลอยู่นะฮะ ทีนี้ท่านผู้ฟัง ช่องทางในการติดต่อนะ หมายเลขโทรศัพท์นะ เลข 054 012 274 นะ หมายเลข 054 012 274 นะฮะ สำนักงานเปิดบริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 8 โมงเกิ่งถึง 4 โมงเกิ่ง เพราะฉะนั้นท่านใดอยากจะร้องเรียนเรื่องการบริโภคก็ร้องเรียนไปตี้นี่ พี่น้องจังหวัดอื่น <coughs> ที่มีปัญหา สามารถโทรไปร้องเรียนได้ ท่านผู้ฟัง แล้วเปิ้นก็จะต่อสายนะ ไปต๋ามจังหวัดต่างๆ ตี้ญาติโยมอยู่นะฮะ พี่น้องเจียงใหม่ ละปูน เจียงฮาย น่าน อะหยังก็ต๋ามเต๊อะนะฮะ โทรมาได้ตี้เบอร์ 054 012 274 นะ ช่วงนี้ก็เป๋นก๋านทำงานตี้ดีพอสมควรของสถาบันธรรมาภิวัฒน์ หน่วยงานประจ๋ำจังหวัดลำปาง สภาองค์กรของผู้บริโภคนะฮะ อันนี้เป๋นข่าวก๋านกุศลข่าวแรก ข่าวก๋านกุศลข่าวตี้สอง ท่านผู้ฟัง ต๋อนนี้บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดลำปาง เปิ้นตั้งอยู่ตี้ถนนลำปางแจ้ห่ม ตำบลนิคมพัฒนา อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง เปิ้นเจิญจวนท่านผู้ฟังได้มาฮ่วมนะ ทำบุญเป๋นเจ้าภาพนะ หรือว่าเอาสิ่งของก็ได้มาแจกนักเรียนตี้บ้านพักเด็กและเยาวชนเปิ้นดูแลอยู่ ส่วนใหญ่ละอ่อนหมู่เนี้ยจะเป๋นละอ่อนตี้บ่สมบูรณ์พร้อมในเรื่องของครอบครัว ครอบครัวทะเลาะวิวาทนะ ครอบครัวหนีหายต๋ายจากไป บ่มีใผเลี้ยงดู บ่มีใผผ่อเปิ้งตั๋วเก่าบ่ได้นะ เปิ้นก็เลยเอามาไว้ตี้บ้านพักเด็กและเยาวชนนะฮะ เปิ้นก็ดูแลส่งเฮียนหนังสือ โดยเฉพาะส่งไปเรียนตี้โรงเรียนจิตอารี ทีนี้เมื่อไปเฮียนเนี่ย มันก็จ๋ำเป๋นต้องใจ๊นะ สิ่งของอุปกรณ์ก๋านเรียน เสื้อนักเรียน เตี่ยวนักเรียน กระเป๋านักเรียน หนังสือ หนังหา สมุด ดินสอ กระเป๋า อย่างหมู่เนี้ย เปิ้นก็เลยฝากอาตมาภาพมาประชาสัมพันธ์ ญาติโยมได้ไปร่วมทำบุญกั๋นนะฮะ เพราะฉะนั้นท่านใดตี้อยากจะร่วมทำบุญกับบ้านพักเด็กและเยาวชน บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดลำปาง ไปดูแลละอ่อนละเด็ก <coughs> ตี้ได้ตกตุ๊กข์ได้ยากนะฮะ เป๋นมหากุศลนะ ท่านผู้ฟัง ก็สามารถโทรเข้ามาหลังไมค์เนาะ นะ ตี้เบอร์ 064 125 4122 นะฮะ เบอร์ 064 125 4122 นะ อันนี้ก็สามารถร่วมทำบุญได้นะฮะ อันข่าวก๋านกุศลก็จบลงไปแล้วนะฮะ ต่อไปเป๋นข่าวบุญข่าวนึ่งนะ ก็คือขณะนี้ตี้พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัฒน์ ร่วมกั๋นกับมูลนิธิธีรปญฺโญนะ ก่ำลังปรับเตรียมสถานที่นะ เพื่อสร้างสวนไผ่เวฬุวันจ๋ำนวน 10 ไร่ 1,000 ต้น ต้นไผ่เนี่ยได้ครบหมดแล้ว 1,000 ต้นนะฮะ เหลือก้าปรับตี้ดินบ่ดายต๋อนเนี้ยนะ ก็ใจ๊งบประมาณอยู่ 60,000 บาทนะ ก็ญาติโยมก็หลายคนก็ฮ้ายฮอมมาบางส่วนนะฮะ ได้อยู่ประมาณสัก 2-3 พันนะ ก็จะใจ๊เยอะอยู่ท่านผู้ฟังนะ ปรับดินหื้อมันเรียบมันเปียง ไถหื้อมันเหมาะ แล้วก็เอารถแมคโครมาขุดนะฮะ จอมปลวกขุดหยังออกไป เพราะว่าเวลาปลูกแล้วเนี่ย ถ้ามันเรียบเปียงมันง่ายต่อก๋านตัดหญ้า และตี้สำคัญคือถ้ามันใหญ่แล้วเนี่ย ต้นไผ่ใหญ่แล้วเนี่ย อาตมาภาพตั้งใจ๋จะใจ๊พื้นตี้ต้นไผ่เนี่ยเป๋นตี้ศึกษาและปฏิบัติธรรม เดินจงกรม นั่งสมาธิ อบรมอะหยังต่างๆ เนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังเรียนเชิญเจริญพรได้ร่วมทำบุญกั๋นนะฮะ ต๋อนนี้ก่ำลังดูว่าอยากจะเลื่อนนะ ก๋านปลูกไผ่ขยับเข้ามาแหมหน้อย เพราะว่าหลายคนก็บอกว่าพระอาจารย์ปลูก ถ้าปลูกเดือนสิงหาเนี่ยมันจะล้าล้ำไป มันปลายฝนนะฮะ เดี๋ยวก็ก่ำลังดูว่าจะเลื่อนมาวันไหน เพราะฉะนั้น <coughs> เดี๋ยวจะได้แจ้งหื้อท่านผู้ฟังทราบแหมกำนึ่งเนาะ ท่านผู้ฟังสามารถร่วมทำบุญเป๋นสมทบทุนในก๋านปรับตี้ดินได้ ตี้ธนาคารกรุงไทย จื้อบัญชีที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัฒน์ หมายเลขบัญชี 5360755318 นะ เป๋นธนาคารกรุงไทย จื้อบัญชีที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัฒน์ หมายเลขบัญชี 5360755318 นะ อันนี้ก็เป๋นก๋านอู้เอิ้นเจิญจวนญาติโยมได้ร่วมทำบุญนะฮะ ก่อนตี้จะเข้าสู่เนื้อหาสาระ ในวันนี้เอาเรื่องราวตี้สำคัญมาอู้หื้อท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ฟัง ก็คือเรื่องของกามโภคี 10 อย่าง ก่อนตี้จะเข้าสู่เรื่องของกามโภคี มีเรื่องตี้อยากจะหื้อท่านผู้ฟังได้เข้าใจ๋ มันมี <coughs> คติธรรมกำคม ตี้แฝงข้อคิดไว้ของอ้ายสุริยัน อ้ายหนานสุริยัน สุงคำ ซึ่งเปิ้นเป๋นอาจ๋ารย์มหาวิทยาลัยราชมงคล วิเขตเจียงใหม่ สาขาอยู่ตี้ดอยสะเก็ดฮะ ช่วงตี้ผ่านมาเนี่ยมีข่าวพระผู้ใหญ่ทำก๋านทุจริตนะ ผิดศีลผิดธรรมนะฮะ ก็เป๋นตี้เสื่อมศรัทธาของพุทธศาสนิกชนนะ หลายคนก็เหมารวมเนาะ เหมือนกับป๋าตั๋วเดียวเน่าในข้องเอี้ยนะ ก็ตี๋ไปหมด บ่ศรัทธา บ่ใส่บาตร บ่ก๊ำ บ่จู บ่หยังแล้วอี้เนาะ นะ อ้ายหนานสุริยัน สุงคำ เปิ้นก็เลยมีคติข้อคิดว่า ในแต่ละยุคแต่ละสมัย ย่อมมีผู้ประพฤติปฏิบัติบ่ดี ปะปนอยู่ในผู้ปฏิบัติดี เช่นเดียวกั๋นกับในทุกวงก๋าน แต่ถ้าหากเฮาจะละทิ้งวัด ทิ้งศาสนา เพียงเพราะพระบางรูปทำผิด ก็คงเหมือนกับก๋านตัดไม้ทั้งป่า เพราะเห็นว่าวัชพืชขึ้นรกนะฮะ นี่คมนะท่านผู้ฟัง <laughs> ฟังแล้วได้ข้อคิดดี เปิ้นบอกว่าในแต่ละยุคแต่ละสมัย ย่อมมีผู้ปฏิบัติบ่ดีปะปนอยู่ในผู้ปฏิบัติดี เช่นเดียวกั๋นกับในทุกวงก๋าน แต่หากเฮาจะละทิ้งวัด <coughs> ทิ้งศาสนา เพียงเพราะพระบางรูปทำผิด ก็คงเหมือนก๋านตัดไม้ทั้งป่า เพราะเห็นว่าวัชพืชขึ้นรกนะฮะ มันก็ต้องแยกแยะเนาะ ต่างรูปต่างคน ต่างจิตต่างใจ๋ แล้วก็ตี้สำคัญตี้สุดทุกองค์กรนะ บ่ว่าจะเป๋นศาลนะ บ่ว่าจะเป๋นคณะรัฐมนตรี ทหาร ตำรวจ ข้าราชการประจ๋ำ ป้อก๊าแม่ขาย เจ้าไฮ่เจ้านานะ ทุกวงก๋านมันมีทั้งคนดีและคนไม่ดีปะปนกั๋น เฮาจะหันความบ่ดีแล้วเฮาก็จะเหยียบย่ำซ้ำเติมหรือว่าเมินเฉยมันก็บ่ได้เนาะ ในส่วนตี้ดีมันก็ยังมีอยู่ อันนี้ก็เป๋นสิ่งนึ่งตี้อาตมาฟังแล้วก็ โอ้ ดี ได้ข้อคิดดีนะฮะ แหมเรื่องนึ่งท่านผู้ฟัง ในช่วงนี้มีกระแสข่าวก๋านจัดก๋านทรัพย์สิน <coughs> ของวัด เนื่องด้วยอย่างตี้บอกอะนะฮะ มีข่าวพระผู้ใหญ่ตี้วัดแห่งนึ่งเนาะ ได้ทำก๋านทุจริตเงิน เบื้องต้นเนี่ยมากถึง 800 กว่าล้านนะฮะ อาตมาภาพก็กึ๊ดในใจ๋ โอ้ บ้านนอกคอกนาเฮาเนี่ย ตอดกฐินได้กำนึ่งก็ 200,000 นะ เงินล้านนึ่งเนี่ยถือว่ามหาศาลมากสำหรับเฮาเนาะ สูงมากนะ เอามาใจ๊มาจ่ายมาแป๋งโน่นนี่นั่นนะ เฮากว่าจะหาได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ย เหงื่อไหลไคลย้อยเนาะ ทีนี้ <coughs> วัดหลวงนะ วัดตี้เปิ้นมีแหล่งท่องเที่ยว มีวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์โน่นนี่นั่นนี่เนาะ คนก็ไปแอ่วไปไหว้ไปสาไปทำบุญเต็มไปหมด จ๋นกระทั่งเงินมันเหลือใจ๊อะนะ จ๋นก็ทุจริตกั๋นไป อาตมาภาพก็บอกว่าเนี่ย จิกวิกไหนก็ป้อนะ จ้อว่อไหนก็ควักนะ จ้อว่อก็คือตี้ไหนบ่มีก็ควักไปหมดนะ ตี้ไหนมีก็ไปปอกไปพูนหื้อเปิ้นเนี่ย จาวพุทธก็ต้องมองเนาะ ว่า โอ้ พระวัดบ้านนอกคอกนาเนี่ย มันจ๋ำเป๋นต้องใจ๊นะ ก็กระจายกั๋นไปนะ ทีนี้คนก็เริ่มวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็จะมีก๋านนัดประชุมระหว่างมหาเถรสมาคมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ มาอู้เอ่ยประชุมกั๋นนะ วางกรอบ วางระบบระเบียบในก๋านใจ๊เงินของวัดหื้อมันรัดกุม อาตมาภาพก็บอกว่า โอ้ ชอบใจ๋อย่างนี้ดีนะ ทำอย่างนี้มันจะได้มาตรฐานนะ ส่วนตี้พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัฒน์เนี่ย มีระบบของตี้พักสงฆ์อยู่แล้วนะ ชัดเจน ก็คือทุกบาททุกสตางค์ตี้เบิกออกไปนะ เวลาเบิกไปแล้วไปใจ๊ปั๊บเนี่ย หนึ่ง ต้องมีบิลกลับมา ต้องมีใบสำคัญรับเงิน หรือว่ามีบิลกลับคืนมานะ ต๋ามจ๋ำนวนเงินตี้ใจ๊ไป ถ้าใจ๊บ่หมดนะฮะ เอามาคืน ต้องเอามาคืนนะ ส่วนตี้ใจ๊ไปปุ๊บก็เอาบิลมาส่ง อันนี้คือระเบียบตี้วางระบบไว้ แล้วก็มีเจ้าหน้าตี้ก๋านเงินนะฮะ อยู่สามคน คอยดูแลก็คือเหรัญญิก แล้วก็ผู้ช่วยเหรัญญิกแหมสองคน หลังจากนั้นปี๋ๆ นึ่งก็ประชุมกรรมการวัดสามเตื้อนะฮะ ปี๋ละสามเตื้อ <coughs> หรือสี่เตื้อ 3 เดือนครั้งนะ ก็เอาก๋านเงินมาแสดงหื้อกรรมการวัดดูประจ๋ำนะ ใครตี้เป๋นลูกศิษย์ลูกหาของตี้พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัฒน์เนี่ยก็จะรู้นะฮะ ว่าระบบเป๋นอย่างอี้นะฮะ มันก็เลยยากต่อก๋านจะทุจริตนะ แล้วก็เป๋นมาตรฐาน ก็ขนาดเฮาบ่ได้เป๋นวัด <laughs> เป๋นตี้พักสงฆ์เล็กๆ นะฮะ เฮาก็จัดนะ ระบบระเบียบก๋านเงินได้ดีอะนะ มีเอกสารก๋านเงินพร้อม สิ้นเดือนมาก็สรุปรายรับรายจ่าย ได้เต้าอี้ จ่ายไปเต้าอี้ เหลือเต้าอี้ หรือว่าขาดทุนเต้าอี้ อย่างเงี้ยนะฮะ เลยตั๊ดนี้ไปแถม <coughs> มันมีกระแสเถิงเรื่องก๋านใจ๊เงินนะฮะ ของตุ๊เจ้าพระสงฆ์ มีหลายคนพยายามโพสต์ว่าสมเด็จพระสังฆราชเนี่ย เปิ้นมีพระราชดำรินะ เปิ้นมีคำสั่งออกมาว่า <coughs> บ่หื้อญาติโยมถวายปัจจัยแก่ตุ๊เจ้าพระสงฆ์นะฮะ หลายคนก็แชร์ไปนะฮะ โอ้ แต๊ดีดีดี แชร์กั๋นไปทั่วประเทศ แล้วก็บอกว่าพระหรือว่าวัดตี้มีเงินเนี่ย เป๋นปัญหาเป๋นกิเลสทั้งนั้นนี่เนาะ นะ ทีนี้มันมีประกาศสำนักงานเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช ท่านผู้ฟัง เมื่อ 9 ชั่วโมงตี้แล้วตี้วัดราชบพิตรสถิตสีมาราม <coughs> เรื่องก๋านเผยแพร่ข้อมูลอันเป๋นเท็จ โดยแอบอ้างว่าเป๋นพระดำรัสนะ เปิ้นบอกว่า ด้วยปรากฏว่ามีก๋านนำเข้าข้อมูลสู่ระบบคอมพิวเตอร์ แล้วก็เผยแพร่ไปในสื่อออนไลน์ โดยแอบอ้างว่าเป๋นพระราชดำรัส สำนักงานเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช ได้ดำเนินก๋านตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว จึงขอแจ้งหื้อทราบดังนี้ เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปริณายก บ่เกยมีดำรัสด้วยถ้อยคำในลักษณะปริภาคต๋ามตี้ปรากฏในสื่อ แต่โปรดมีรับสั่งกำชับเนืองๆ ในเรื่องก๋านบริจาคตาน ก๋านถวายจตุปัจจัยอันควรแก่สมณบริโภค และก๋านถวายปวารณา เป๋นอุปัฏฐากพระภิกษุจ๋ำเพาะรายด้วยปัจจัยสี่ หื้อกระทำต๋ามหลักพระธรรมวินัย ด้วยก๋านปวารณาและก๋านมีไวยาวัจกร จึงขอสาธารณชนอย่าหลงเชื่อถ้อยคำอันถูกแต่งเติม และขออย่าได้ส่งต่อ อันเป๋นเหตุหื้อเกิดความแตกแยก ตำหนิโต้ษกั๋นในหมู่พุทธบริษัท อันนึ่ง เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช โปรดมีพระลิขิตตี้ สร 15/2568 ลงวันตี้ 17 พฤษภาคม 2568 ประทานพระปรารภไปยังสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ หื้อกราบทูลเสนอหลักก๋านและก็แนวนโยบาย สำหรับก๋านจัดก๋านศาสนสมบัติวัดอย่างเหมาะสม อย่างสมสมัย และก็ตันสถานก๋ารณ์ ต๋ามหลักพระธรรมวินัย และก็กฎมหาเถรสมาคม กฎหมายคณะสงฆ์ เพื่อนำเสนอมหาเถรสมาคมพิจารณากำหนดนโยบายคณะสงฆ์ แล้วก็วางมาตรการปฏิบัติ ทั้งนี้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้ดำเนินก๋านสนองพระปรารภแล้ว และก็จะได้มอบถวายมหาเถรสมาคมพิจารณาโดยถ้วนทีต่อไป ประกาศ ณ วันตี้ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 อันเนี้ย <coughs> ท่านผู้ฟัง ตี้ผ่านมาอาตมาภาพหันตลอดนะ คนตี้โพสต์นะว่าสมเด็จพระสังฆราชมีคำสั่งบ่หื้อถวายปัจจัยแก่พระสงฆ์โน่นนี่นั่น หลายคนก็สาธุโน่นนี่นั่น อาตมาภาพเกยเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชนะ <laughs> ก็ได้ หมู่ตี้ไปตวยกั๋นเนี่ย ตุ๊เจ้าตวยกั๋นก็เลยกราบทูลถวายว่า สิ่งตี้พระองค์ได้ตรัส ตี้เปิ้นเป๋นสื่อกั๋นเนี่ยนะ พระองค์มีวิธีารจัดก๋านเรื่องทรัพย์สินอย่างใดอย่างเงี้ย แล้วก็ได้เกยบอกกล่าวอย่างอี้ไปก่อนนะ พระองค์ก็ปฏิเสธ อาตมาภาพก็เลยทราบนะ โดยตั๋วเองว่า อ๋อ มันบ่ใจ้ของจริง แต่ก็บ่ไปขัดง้างอะหยังนะฮะ บ่ไปเถียง บ่ไปอะหยัง ก็หื้อเปิ้นว่าไป แต่วันนี้ชัดเจนแล้วนะ สำนักงานสมเด็จ สำนักงานเลขาสมเด็จพระสังฆราชก็ออกประกาศมา ทีนี้ท่านผู้ฟัง <coughs> มันจะแก้อย่างใด คือก๋านใจ๊ทรัพย์สิน ก๋านใจ๊เงินทองของพระเนี่ยนะ โดยวินัยเนี่ย พุทธเจ้าเปิ้นห้ามนะ ห้ามถวายปัจจัย ห้ามถวายทรัพย์สิน โน่นนี่นั่นหื้อตุ๊เจ้าพระสงฆ์ แต่ว่ามันก็บ่ได้เป๋นวินัยตี้มันผิดอย่างจะขาดจากความเป๋นพระ มันก็เป๋นวินัยเล็กน้อย นิสสัคคียปาจิตตี ปาจิตตี นะฮะ ทีนี้มันก็มีวิธีก๋าน เพราะว่าสังคมโลกยุคนี้มันต้องใจ๊ปัจจัยในก๋านขับเคลื่อน แต่อย่างตี้ว่าเนี่ย ต๋อนนี้รถ <coughs> ของอาตมาภาพเอาไปซ่อมอยู่ตี้อู่นะ ต๋อนเนี้ย เดี๋ยวถ้าช่างโทรมาเสร็จแล้วพระอาจ๋ารย์ สมมุติเนาะ 15,000 เองเนาะ ถ้าถามว่าเฮามีปัจจัยนี่จะเอาตี้ไหนไปใซ้เปิ้น <laughs> เอาไปหื้อเปิ้น เติมน้ำมันเนาะ ขึ้นรถไฟนะ ไปประชุมโน่นนี่นั่นเนี่ย คือสังคมโลกมันเป๋นอย่างนี้อะ เปิ้นก็เลยหื้อมีไวยาวัจกรนะ เปิ้นก็เลยหื้อมีระบบก๋านเงินโน่นนี่นั่นเนี่ย มันตี้ผ่านตี้มันเป๋นปัญหาก็คือไม่ปฏิบัติต๋ามระบบ ส่วนนึ่งเนาะ พระบ่ปฏิบัติต๋ามระบบ อย่างลุงหนานแย้มเนี่ย วัดไร่ เปิ้นก็บ่ได้ปฏิบัติต๋ามระบบตี้มีอยู่ ก็ไปเยียะเกิน ยักยอกโน่นนี่นั่น แล้วก็สอง ระบบตี้มีอยู่เนี่ย <coughs> มันหย่อนยาน ก็นี่ไง สมเด็จพระสังฆราชก็เลยมีดำรัสว่าต้องปรับเนอะ ต้องปรับปรุงกับ ต้องอู้กั๋นกับหลายฝ่าย